ที่เราทำลูกกินใหม่ๆเนี่ยหลายหลายคนลองยีเป็นไไม่ได้ปัจจุบันนี้เนี่ยพวกท่านทําให้คาโสมบาทนี้ไม่มีแล้วเราเป็นโบเกอร์รอดีเด่นที่คอปอยอมรับเราผมฝากให้ท่านนะทุกคนช่วยกันสอบสวนด้วยนะครับผมอยากให้ทุกท่านมองความโชคดีนะครับที่ท่านได้เข้ามาร่วมในเครือ่ายบริษัทสิงคุงโบเกอร์ ผมเพิ่งได้รางวัลอันทรงเกียรติจากอบภาพที่ผมเห็นค,คุณออนอพรเดินเพื่อไปรับนั่นคือวามภูมิใจที่เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้